สบายดีพี่น้อง ตอนนี้เราก็สิมา มาเลาะหลิ้นเนาะ มาย่างหลิ้น มาเบิ่งเขื่อนเนาะ น้ำไหลสวยงามอีหลี นี่ก็เป็นเขื่อนเนาะ บ่อนเขาจกเนาะ นี่ก็เป็นน้ำไหลเนาะ สวยงามเนาะพี่น้อง ธรรมชาติคักอีหลี เบิ่งน้ำมันไหลเนาะ นี่ก็สิขี่รถไปเบิ่งเนาะ เลาะเบิ่งเนาะ เบื้องนี้ก็เป็นห้วยคดเนาะ เป็นเหวสูงชันขนาด นี่เนาะพี่น้อง ตอนนี้ก็ลงค้อยเนาะพี่น้อง ต้องปิดกล้องก่อนเนาะ ย้านมันล้มเนาะ นี่ก็เป็นน้ำไหลเนาะ เขื่อนเขาเนาะ สุดยอดอีหลี สบายดีเนาะ นี่ก็ห้วยห้วยคดเนาะเบื้องนั้นเนาะ นี่ก็หั้นก็จะเป็นบ่อนเขาตันเขื่อนเนาะ นี่ก็จะเป็นน้ำเนาะ มันไหลมาแต่พู้นเนาะ มันไหลมาแต่เขาตันเขื่อนเนาะ นี่เนาะ ตอนนี้เราก็สิไปเนาะ